ครับ สวัสดีช่วงเช้าๆ นะครับผม หมอกบ่ทันได้จางเนาะครับ น้ำหมอกน้ำใบไม้เนาะครับผม มื้อนี้มาเบิ่งแปลงใหม่อีกเนาะครับผม ของตากฟ้าอยู่ห้วยลำไยเนาะครับ นี่ครับ อันนี้เลาะถนนเนาะครับ มันอาจจะหัวใหญ่แน่เนาะครับผม เพราะว่ามันอยู่ริมหมู่เนาะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ขานะครับ ใส่รถแทกเอาเนาะครับผม ช่างใหญ่เฮาเนาะครับ ช่างนบ หรือส่วนมากเขาจะเอิ้นช่างแหวงเนาะครับผม ทีมงานเดียวกัน แต่ผู้อื่นเขาจะเอิ้นช่างนบเนาะครับ รถแทกมีตักในโตนะครับผม นะครับ สภาพหัวร่องริมเนาะครับ อันนี้บ่แม่นแขกดำเนาะครับ นี่น่าจะปนมา ตอง หัวเหลืองนี่พัน เนี่ย ฮะ
แขกดำ
นี่ไหม
เออ
เอาคือสีบ่คือกัน
มันบ่สมบูรณ์คือหมู่เนี่ย
ใช่เหรอ
ก็มันเป็นดินลูกรังแดงเนี่ย อ๋อ หัวเลี้ยงอ่ะ
อันนี้หัวสั่นๆ เนาะครับ ปุ่มๆ นะครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนเพิ่นแทกออกจักหน่อยก่อนนะครับผม นี่นะครับ สภาพหัวของเขานะครับ บ่ทันได้ลอยปานใดเนาะครับผม เพราะว่าดินก็ยังเหนียวยังโอบอยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อายุเพิ่นก็ประมาณ 8 เดือนเนาะครับผม 8 เดือนกว่าๆ เนาะครับ ฝนก็เริ่มเบาบางเนี่ยแล้ว ก็เริ่มเฮ็ดงานได้แล้วครับผม นี่ครับ หมู่ลอยๆ นี่ก็สิหัวใหญ่อยู่เนาะครับผม ไว้อีกมิวสิกครับ พุ่นนะครับ รถ ครับ นี่ก็กองเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม ไซส์นี่ไซส์ใหญ่ครับ แต่หัวบ่ดกเนาะครับ บ่ดกคือแปลงก่อนเนาะครับผม แต่หัวใหญ่เนาะครับ บัดนี้ก็กองแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือฟันเนาะครับผม มีแต่บักใหญ่ๆ เนาะครับ หวดนี่ แต่บ่ดกเนาะครับ ช่วงกลางไฮ่นะครับ พู้นไปอีกครับ นี่เซียนฟันเนาะครับผม
โอ้ย เซียนไปเบิดแล้ว
โอ้ เพิ่นว่าปวดแขนนะครับ
เป็นเสี้ยน เป็นเสี้ยน
คืออะไรเป็นเสี้ยนน่ะ
ไม่ใช่เซียนไง
เจ้อ ไม่ใช่เซียนเหรอ
ไม่ใช่เซียน เป็นเสี้ยนไปหมดแล้ว มันหัวใหญ่ มันฟันไม่ได้
มันฟันยากนะครับ หัวใหญ่ฟันยาก พันธุ์แขกดำนะครับผม อันนี้ถ้าดกหลายก็สิเป็นปุ่มๆ นะครับ ดีแต่บ่มีหินเนาะ ถ้ามีหินก็สิใส่มีดโต้อีก พุ้นหัวหน้าทีมครับผม เลือกเอาแต่หม่องฟันง่ายๆ เนาะครับ
ฟันง่ายๆ ฟัน
ฟันยากๆ นี่ให้เมียฟันเนาะครับผม <laughs> ผู้นี่ผู้หนึ่งพี่ว่าอยู่ทางพุ้นเนาะครับผม พระเอกมิวสิกเฮา ครับ คลิปนี้ครับ พาพี่พาน้องพาเพื่อนๆ มาเบิ่งเนาะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันคือเก่าแล้วครับผม กับช่องโชว์วิถีเนาะครับ สวัสดีครับ